สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถเจ้าม้าขาว ของน้องนนท์ รถดั้มซิ่งดินด่วนนะคะ
แต่ว่าเกิน งานพูดว่าแต่ว่าถ้าจอมาปุ๊บมันใส่ได้แค่สี่หู
สามสี่ อันละสี่แยก
สี่หูนั่นแหละมัน
นี่
น็อต มันเลยใส่
พอดีเลย
มาเนี่ยน็อตมันใส่ได้แค่สี่รู
เออ
ห้ารูมันจะว่างแค่สอง
เลดด้านมันก็สวยดีนะ
ทีนี้มันโผล่ออกมาหกมันบอกเพื่อจะใส่ยาง
พี่ทากายก่อน
นี่
ทากาวก่อน
มันเป็น
เข็มขัดตัวเท่าไหร่
อุ้ยเข็มขัดกี่บาทแล้ว
แพงไหม
ไม่รู้
แพง
ถ้าเอาแต่ยางมันต้องหากระทะ
เนี่ย
ขอบสุดบก มีกระทะเสียดายยางเรื่องของเรื่อง
เท่าไหร่แล้วหมดเท่าไหร่ละ
เนอะ อะไร ถามเจ้าของเขาวะ
หมดเท่าไหร่ละ
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่เทอร์โบเราซื้อมาเท่าไหร่
บอกไม่ได้
เขาห้ามบอกราคา
ห้ามบอกราคา
เพราะว่าน่าจะเป็นราคาพิเศษ
พิเศษไปยัง ของฟรีให้แน่เสียงกันคือเก่าเนาะ
บูเหมือนของสรตอนนั้นไหม
แม่น
ฮะ
ของอะไรล่ะ อันนี้ของอะไรล่ะ
สายลองพิทบูครับ
โฮเซตไม่ใช่
ไม่ใช่โมเสส
โฮเซต
หืม
โฮเซต
โมเสส โมเสสอยู่ปะ
นั่นไงโฮเซตข้างหลัง
นะ ของสรตอนนั้นอะไร
ลืมของอะไรวะ
เป็นกาวอะไร นะ
เราทา
เจ้าจะเอาแบบโฟกี้หวะ
เกม
ใส่แบบนี้
กาวดำ
กาวดำ จริงไหม กาวขาวไม่ได้เหรอ
มันไม่อยู่
คำว่าของเขาแล้ว
พี่แม่ละเลงละเลง
มันเป็นสไตล์ของเขาแซ่
เนี่ย
รู้เลย
ตกลงจะเอาออกนี่ไหม
เอาออกเลยก็ได้
รอกาวแห้งก่อนพรุ่งนี้ค่อยสตาร์ท
นี่ใส่หน้าอะไร ซี่บ่ นี่
สองสี่นั่นเลยสี่ติดเลย แกะไม่ได้เลยนี่
โอ้ ครับ
จะจัดเลย
โอเค
อันนี้เหรอ
เบอร์อะไร เอา
ไม่
โอ้โห เค้กเล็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 ก
เฮ้ยขึ้น แบบนี้หรอนั่นแหละ
มันต้องใส่แบบยังไงให้หมุนง่ายอ่ะ
นี่แหละ
แรง เปลืองน้ำมัน
เปลืองอยู่
ก็เปลืองแล้ว
ไม่ใช่ใส่เทอร์โบเพราะว่าประหยัดน้ำมัน
ไม่ประหยัดหรอก มันแรงเนาะ เอามาได้หม้อน้ำกี่ช่อง อันเดิมบ่ได้หม้อน้ำเดิมบ่เปลี่ยนได้กี่ช่อง
สี่ช่องมิเนียม
ทำอยู่ไหนบุรีรัมย์บ่
นอหม้อน้ำ
เท่าไหร่ข้อเท่าไหร่
9,500
มิเนียมบ่สี่ช่อง
ผสมมิเนียม ทองเหลืองผสมมิเนียม
ไปเอา
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
ขยับไปได้
มันจะปาด
สี่
มันสตาร์ทได้อยู่แต่มันขยับตัวไม่ได้
รถกี่แสน
คิดว่าเอามาวิ่งรอบประมาณสักแสนหนึ่ง เอา
อะไรอยู่จะไปเอาไปคิดยังไง เงินมันเหลือบ่
เหลือเยอะ
เงินมันอังออกจาก เราไม่ได้ลองไม่ได้ test เลย
เห็นแต่รูปแต่เห็นแต่รูป
เราไม่ได้โทรไปถามเขา
อารมณ์
ขาวด้วยครับ
ไม่น่าว่าจะ
ไม่น่าก็ว่า
ยังแซม
ขาว
ไปเห็นหยังมาคือขาวใส่แซมไปเห็นหยังมา
น้ำดีครับ
ว่าอยู่
ก็หลอก แต่ก็จริง
เห็นแต่เจ็ดจ้าว่าโอ๊ยเห็นแซมโดนแซมบักยางรอเลยว่าซาน
เดี๋ยวว่า
อืม
ตามมาแล้วว่าไปไหนไปรับ700 กิโลหอดบานตี 3ไปนั่งเหรอ
เรียกว่าเดี๋ยวน้ำมัน
เออ บ่ได้ค่าน้ำมันมีอย่างเลย
เรื่องสาวว่าไอ้ที่รถมันออก เอ้าที่ซื้อรถแถวบ้านไป เดี๋ยวว่าไปอยู่แถวบุรีรัมย์ เห็นตามไป
ตามกันไป
กำเงิน500,000ไปเอารถเลยแน่นอนมาก
มันต้องกำ
โอนเอาโอนเอา
เผื่อแอปล่มทำไงนี่ มีแอปล่มด้วยนะ ทุกวันนี้น่ะ
มีเงิน
กันได้ที่ออกไล่อยู่
เขาเรียก เป็นไง
แล้ว
ไอ้ล่ออยู่
ใช้คลิปแล้ว
ได้
เพราะว่าผมไปจอง
ติดหรอ
ยองรถเก๋งแล้ว
ขอหน่อย
ถึงไหมเนี่ย
เรื่องน้ำมัน
ได้อยู่เดี๋ยว
รถเก๋งมันประหยัดใส่น้ำมันไอ้เบนซิน
ประมาณ
มันทาเก่าอ่ะ
ใกล้จะได้ไหม
อันนี้กิโล
ขอมุดหน่อยครับขอมุดหน่อย
เดี๋ยวพี่
ไปจองรถเก๋งไปเรื่องไฟแดง
ตั้งเยอะทำเสร็จยังครับ
เสร็จวันนี้แหละ กลับวันนี้แหละ
คือทำกี่วัน
เกือบอาทิตย์น่ะ6 วันไม่น่าจะ6-7 วันเลยเกือบอาทิตย์แหละ
เรียนจัดเองเลยครับ วันไหน
เสียเดินลงมือเองเลยว่ะ
พวกเซ็นผมได้ไปยังเซ็นใหญ่ทำไร
ถ่ายรัดถ่ายครบยังพี่อีกสองอันอันนี้
จากเดิมฝุ่น เพิ่ม 2 เท่าเลยนะเนี่ย
อนาคตเปิดร้านติดตั้งเทอร์โบได้เลยเนี่ย ช่างนม
โอ้ย
ดูดฝุ่น2 เท่าเลยนะ
จองถล่มจะไล่แต่ว่าให้เขาจะ
กรองอากาศเนี่ย
ทำไม
เอาบริษัทรถไปซื้อเขา
แล้วฝั่งนี้มีแต่
เดี๋ยวอยู่
เขาก็มาถามดูมันยังไง
ถ่ายกับคนนี้
ต้องเอามาที่เท่านั้นเท่านี้เขาบอกว่า
แล้วใส่จักปี
ได้ยัง ถอดไอ้เลดออกยัง
ถึงว่า
เจาะเลยนี่เอาสว่านมานั่งเจาะ
จะได้ฟังเสียงกันดีว่าดิ
เดี๋ยวไม่ต้องรีบแล้ว ไม่อันนั้นไม่ต้องรีบ
ให้ถอดอันเดียวถอดสองอัน ใส่ขึ้น นี่อันนี้นั่งเอาสว่านเจาะตามรูเลยแหละเจาะเจาะเจาะ
อาจจะไม่มีจิ๊กซอว์ป่ะ ไม่มีจิ๊กซอว์
เออตัดขาดกันอยู่ปาก
บางจน
นั่นแหละเอาสว่านเจาะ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 ทำเป็นรูเนี่ยรู นั่นแหละเจาะไปให้มันเป็นรู เราสบายเป็นเนาะ
ห้อยขุดเลย
เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่ง ไม่ได้ กิจการ กิจการไม่โคตร
การไม่โค้ออกมา
ไม่หลุดล็อกเทอร์โบมีบาง
เลยต้นขึ้นหมดแล้ว
ไอ้ท่อ
เขาว่าได้ขึ้นมาบอกว่าเป็นวนพ้นไปไหล มันมีงานเหรอก็คือของที่แบบที่ก็
สาวรักเอารถมาทำท่อค่ะ เดิมเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราส
บ่ได้ว่าจังซี่หรอกก็คือถ้าเขาจ้างเขาน่ะ
ตาร์ทเครื่องอ่ะ แล้วมันตี
เหลือ 30 บาท
ขึ้นค่ะ ใส่สเกิร์ตมันติดสเกิร์ตใช่ไหมมันต้องเอาออกข้างหลังเลยอ่ะนะ
30 บาทต่อวัน
ให้ท่อเสียนออกข้างหลังเลยไม่ต้องลงพื้นแล้ว มันเข้ารถคืนอ่ะ FC มันเหม็น
ก็ค่าแรงทั้งเบิดมันไป
ไม่เมื่อวานมันถ่ายง่ายอย่างพี่
เอาอันนี้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
เป็นเก็บต้องเก็บเงิน ถ้าแบบเขาไป
เมื่อวานไม่ได้เชื่อมเต็มไม่ได้เชื่อมตัวเลย
งานใส่ไปโป๊ะเลย ดันสุดยัง
กระบอกในแซม
เขาว่าเขา
ไปโตเลย
โอ้ยแซมพี่ว่า
ฮะ อะไร
เสียดายมากว่ะ
อะไร
Shopee 2,000เอง ไปซื้อบนห้าง4,000
แต่มันปรับนี้ไม่ได้นะ
มันต้องเชื่อมบลูทูธ
ใช่มันผมให้น้องเชื่อมมันเชื่อมไม่ได้อะ
เชื่อมได้
ของพี่เชื่อมได้ไหม
มันมี
มันต้องมีแอป
โหลดแอปอะ ต้องโหลดแอปมาลงแล้วก็เชื่อมบลูทูธ
ใช่ไหม
เออ
ผมก็โหลดแอปได้เมื่อวาน
ปรับได้ไหม
โจโจอย่าเพิ่งโจโจ
อะไร
ปรับได้ไหม
ปรับได้
ไม่ปรับไม่
ไม่ได้ลง
ซื้ออยุใส่
ลาซาด้าครับ
จักพันนี่
2,000
2,900 2,800
2,300
ซื้อบนห้าง
4,000
4,000นี่2,300ยี่ห้อเดียวกันเลย
เหมือนกันเลยวะ
เหมือนกันเลยนะ
เอาพี่ซื้อในห้างบ่
ของห้าง
ของเสียของห้าง
ไม่เป็นไรมีปัญหาแล้วก็ไปให้มันดูใกล้ๆได้ไม่ต้องนั่น
แต่ไอ้พวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ต้องใช้อะไร
ใส่หยัง
เออ
สังกัญญามันแบตเบอร์อะไรคันซาด บ่อะย่ำไก่สิเบิดมันตีลังกามวนหน้ามวนหลังกันนะ
เพราะว่าแบบมันใส่ได้โดนยั่วเนี่ย
บอกกำลังแบบว่า หมูกำลังสิเอาช็อตเด็ดให้กันสิโทรศัพท์เจ้าของปีนหน้าปีนหลังอยู่นะ
เมื่อกี้ก็ปิ้นเหมือน
อืม
น็อต
ไปโดนปุ่ม
กินยังไง
นี่เลย
เนี่ยต้องปรับตัวนี้ออกง่าย
มันน่าจะให้นี้กว่านี้หน่อยเนาะแบบมันปิ้นง่ายเกินอ่ะบางทีแบบคือแบบมันไม่ smooth บางทีเราใส่โทรศัพท์ไม่ smooth มันก็นั่นไม่ได้
เคยใช้หรอ
ใส่
ก็มี
ห่อน
ก็เคยใช้
เครื่องห่อนบ่
กับโบได้เหรอ
โอ้ถ้าสุดมาชิ้นนี้เลยเนาะ
อันนี้ของอะไรอ่ะ
ซัมซุง
เป็นยังผมกล้องผมก็เป็นขีดขีดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมป่ะ
ที่เรียมอีหยัง
เนี่ยมันเป็นขีดเลย
ขีดที่ไหน
เนี่ยเป็นขีดเส้นเส้นเส้นมันเพิ่งเป็นอ่ะว่าผมเป็นยัง
ตั้งค่าไม่บอ
ตั้งจังไหนอ่ะ
จักแล้ว
ตลอดตั้งมาเป็นเหรอ
ก็เอาแบบดั้งเดิมไงบ่ต้องตั้ง ตั้งค่ากล้อง reset กล้อง เหมือนตั้งค่าจากโรงงานน่ะนะ
ได้ยัง
นี่ แต่อยากได้ครับ
อยากใส่บ่ล่ะเขาใส่บ่
ฮะ อยากใส่มันแห้งแล้วไปเฮ็ดพ่วงมาลากพ่วงเลย เป็นผมเนาะ ลากพ่วงเป็นบ่
แล้ว
ใช่เหรอ
ใส่แป้นลากหัวลาก
ใส่หัวลากทำหัวลากเลย
เอากันเราใส่
ของไอถอนอยู่บ้านบ่ขาย
หึ เป็นหยัง
เสียดาย
เครื่องนั้นนะ
หนึ่งเดียว
เครื่องนั้นเกาะโวแม่นเนาะ
ไหน
เครื่องไอ้
โตเก่าอ่ะนะ
เออตัวเก่าอ่ะเกาะโวแม่นเนาะ
โบกระทออะไรอย่างนี้น่ะแหละ
เกาะมาได้ไหนเครื่องนั้น
เทอร์โบต่างหาก
ฮะ
โตเจ็ดอีเจ็ดดีนนะ
เออ
โตเก่าอ่ะนะ
เครื่องนั้นขายแล้วบ่
เทอร์โบนะ ไม่ขาย เสียดายหนึ่งเดียวเลย
บ่เห็นมาเท่าไหร่เห็นมาเท่าไหร่ถามหน่อย
บ่บอกดอก
บอกนี
หลัง่ไม่
ฮู้
ต่อไปครับ
อ่ะบอกมา
เจ็บได้เนาะ
บอกมาบอกมา
ให้สาย
เท่าไหร่
ไปฟังยังนี่แห้ง
นี้รอด
ฮะ อย่างนะ
บ่บอก มึงอยากหูก็ไปถามไอ้ดมบ่ไอ้ดมบอกมึงอยู่
อู้ จะอยากหูไปเฮ็ดหยังไปนะ
ไอ้ดมบอกมึงอยู่มึงก็ถามว่าบอกเขาเนี่ยคอยสิซื้อว่าสิ
ชาวที่มันไว้มันกินกัน
คือจังสิบ่ได้พอกันโดนแห้งเนาะแบบ คลิปบ่ทายเลยอ่ะแบบ
เออบ่ถ่ายบ่ส่งบ่ถ่ายเลย
สองคนนี่แบบ
ซึ่งเครื่องป่าซึ่งนั่นล่ะ โอ้ พ่อใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว เกือบเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปฟังเสียงกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ แล้วเรามาฟังเสียงเครื่อง รถน้องนนท์นะคะหลังจากที่เกาะโบ
นี่ทำคือเอาไก่ของเรา ไม่ซื้อมาก่อน คุณต้นเลยให้มัน คุณต้นเลยให้มันผมเลี้ยงเลย
อ้าว
ไม่เอา ไป
หอนไหมคะหอนไหม
เฮ้ยแต่ยังไม่หอนเท่าของพี่หนึ่งอ่ะแล้วต้องดีกว่าอย่างนี้
ยังไม่เสร็จ